มือที่ไปที่มา ใครเป็นคนเริ่ม Project นี้ครับ
คือจริงๆเป็น Project เริ่มแรกของพี่เพชรเองนะคะ แล้วก็จริงๆเจนก็ได้รับการติดต่อมาจากพี่ทิพย์คือเป็นเพื่อนพี่เพชร ค่ะ ก็เป็นคนที่มานำเสนอว่าแบบเอ้ยเจนสนใจไหมว่าอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจนก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรา อยากจะเปลี่ยนบทบาทใหม่ค่ะ ก็เลยมาลองทำดู
แสดงว่าคุณได้เป็นคนจุดประกาย
ใช่ค่ะ ตอนแรกอะเจนบอกพี่เพชรว่า พี่เจนไม่สามารถ พี่เพชรบอกทำได้
อืม
ใช่ไหม
ความจำคนอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ
อ่ะ ยังไง
ความจำของผมคือมีคนอยากทำเป็นผู้จัดนะ
ไม่จริงวันนั้นเจนบอกว่าเจนทำไม่ได้
แล้วก็พอมาคุยกันจริงก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะผมก็เลยบอกว่า ถ้าไม่ลองดูมันก็ไม่รู้ครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ก็
จริงๆลำพังพี่เพชรเองอะเก่งอยู่แล้วและสามารถทำได้หมดทุกอย่างเจนก็แบบพี่เจนไม่มีประสบการณ์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชรบอกได้
ได้ เออ เจเป็นไงบ้างเอาประสบการณ์30 ปีมาถ่ายทอดออกมาให้เป็น
จริงๆมันไม่เหมือนกันนะคะคือการเป็นนักแสดงเราก็จะมีหน้าที่โฟกัสในแบบนักแสดง แต่อันนี้มันเหมือนกับเราต้องโฟกัสทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ในกองละครนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่มีรายละเอียดเยอะกว่า
เตรียมการมาเป็นยังไงบ้าง นานหรือยังที่เตรียมการกันมากับผู้จัด
3 เดือนนะ
ประมาณ3 เดือนนะครับ ครับก็ปรึกษากันมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาทุกอย่าง เลือกทีมงานอะไรทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เจนก็ช่วยได้เยอะครับ
ช่วยยุ่ง
ช่วยได้เยอะครับ
ไอ้อย่างเจนแล้วก็เป็นไงบ้างเตรียมมา3 เดือนเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่าสนุกสนานดีค่ะแล้วก็มีอะไรให้น่าตื่นเต้นในทุกๆครั้งการประชุม <laughs> ค่ะ
อย่างนักแสดงหลายคนบอกว่าโอ้โห เรื่องแรกก็เก่งนะ
ไม่เก่งค่ะ <laughs> จริงๆเป็นแค่อนุบาลค่ะเราต้องเรียนรู้เยอะแล้วก็ ยังมีอะไรที่มันก็เรียนรู้ในการประชุมแต่ละครั้งแต่ละวันนะคะ
จริงๆเราได้เอาสิ่งที่เราได้
มาทำมาใช้ไหม
ผ่านมาใช่ไหมมันไม่กระแมทยังไงในบท
มา mix and match ยังไง จริงๆมันก็เป็น อีกแบบหนึ่งเลยมันเหมือนเราอยู่ข้างหลังกล้องนะคะแต่จริงๆก็สบายดีนะคะไม่ต้องมาแต่งหน้าทำผม <laughs> เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาแล้วเราก็ เป็นเหมือนเด็กกองได้เลยอะไรเงี้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเจนชอบที่จะอยากที่จะเป็นเด็กกองถ่ายอะค่ะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำหน้าที่เบ็ดเตล็ดในแบบที่ไม่ใช่นักแสดงวันนี้มันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่เราได้ทำแล้วจริงๆ
เรียกว่าอยากเหนื่อย
ใช่จริงๆเจนว่าการเหนื่อยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ กระปี้กระเป๋าอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อย่างสิ่งที่เราผ่านมาอย่างเรื่องที่เราไปบวชมาเอามาใส่ไว้ในเรื่องนี้เพื่อที่จะเสนอให้คนเข้าใจได้ง่าย
ได้ไงคือจริงๆจริงๆอีกแล้ว ก็ generation นี้มันต่างจาก generation ที่เจนเล่นละคร ด้วยความที่ รายละเอียดของบทหรือว่าแม้แต่คำพูดในการที่จะสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่เหมือนกับ สมัยก่อนที่เวลา บทละครพูดกันนะคะก็ต้องดูเด็กสมัยนี้เขา ใช้ชีวิตอยู่ยังไงกันบ้างหรือว่าพูดยังไงพูดถึงเจนนี้เราก็ไม่ได้โตมากนะพี่ เจนนู้นกับเจนนี้
จะให้เสริม
ช่วยหน่อยสิคะ
ก็ ผมว่าในการถ่ายทอดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการถ่ายทอดนะครับ
ใช่
อย่างความรักมันก็ไม่ว่าจะเจนไหนมันก็ความรักมันก็เหมือนกันนะหรือว่าความอิจฉาริษยาหรือว่าอารมณ์ต่างๆของมนุษย์นะฮะมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับเพียงแต่ว่า เรานำมาถ่ายทอดให้เป็นรูปแบบของสมัยใหม่หรือร่วมสมัยนะครับ
เห็นไหมเวลาพี่เพชรพูดมันดูแบบ
อ่ะเนี่ยนะ
meaningful พี่ช่วยพูดหน่อยดิล่ะ
ก็ผมเสริมที่เจนพูดนะครับว่าผมไม่เห็นถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นนะครับเพราะว่าความสนุกมันไม่มีรุ่นนะครับมันก็คือมีความสนุกที่ทุกคนได้รับแล้วก็ชอบครับซึ่งของบางอย่างที่เราทำออกไปแล้วได้รับผลตอบรับมาเยอะนั่นก็คือเรียกว่าความสำเร็จนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ตอบรับมันก็ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับแต่มันคือการที่เราเลือกถ่ายทอดในมุมที่เขาไม่อยากดูมันก็เท่านั้นเองครับผมแต่คิดว่าครั้งนี้ไม่น่าจะล้มเหลวนะฮะเพราะว่าเจนนี่เป็นคนดูครับผม
โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกไง
กดดันไปเลย
อ่ะกดดันไหมกด
เจนแสดงความแบบ
โยนไปเลย
ความหวังอยู่ที่เรา
เรากดดันไหม
กดดันค่ะพอพี่เพชรพูดอย่างนี้ เสียหน้าไม่ได้ค่ะ
จริงๆที่คาดหวังไงบางการเป็นผู้จัด
อย่าเรียกว่าคาดหวังดีกว่าเรียกว่าเราทุกคนเป็นทีมแล้วก็ตั้งใจที่จะทำผลงานชิ้นนี้ ให้ออกมาดีที่สุดในแบบที่เหมือนเป็นอาร์ตที่เราวาดไว้ค่ะเป็นศิลปะที่เราสร้างไปด้วยกัน
อ่ะขอถามถึงเรื่องที่ หลังจากที่มาบวชสมณเณรีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
อนุโมทนา
อนุโมทนาบุญก่อนเลยนะคะทุกคนด้วยนะคะก็รู้สึก ดีค่ะจริงๆถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้ เจนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย อาจจะแบบไปต่ออีกแต่ว่าณขณะนี้คือเรารู้ว่าเรามีหน้าที่การงาน เวลาจำกัดแค่นี้คือเท่านี้จริงๆ
มันเปลี่ยนจากเราไงบ้างคะ
มันรับคมสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนะคะก็ทำให้เจน ศึกษาธรรมะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการปฏิบัติได้ลึกขึ้น
เหมือนเรานิ่งขึ้นทุกวันนี้
ใช่
แต่เขาบอกว่าเราดูเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีผมมั้งคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการได้มีผม เป็นยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดีค่ะสระผมแล้วก็ไม่ต้องไดร์ผม
จริงๆเจนกังวลไหมพอมันเป็นผมทรงนี้ แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วย มันยังไง
เจนนี่เป็นผู้ชายนะคะ
ว้าว
เป็นไงบ้างกับลุคนี้
จริงๆคนชอบแต่ว่าเจนอะเจนก็รู้สึกว่าเจนยังเป็นผู้หญิงอยู่
อ่า
เราก็กลางๆจริงๆเจนก็ไม่ได้ยึดติดว่าเอ้ยเจนจะต้องยาวเร็วหรือว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว คือณวันนี้ต่อให้มันเป็นยังไงเราก็ยอมรับอะค่ะ
หลายคนชมว่าเท่มากตรงนี้
ก็อันนั้นเราก็ถือว่าเป็นคำชมขอบคุณค่ะ
อย่างบวชมาแล้วมันได้ด้วยระยะเวลาที่มันสั้นเราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้หมดไหมครับ
ตั้งใจ คือถ้าเจนไม่ได้บวชตอนนี้ ความตั้งใจของเรามันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนเจนไม่อยากแบบผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะถึงมีเวลาแค่14วันเจนก็จะเอา14วันค่ะ
อ่า ในส่วนตอนที่เรา ตัดผม ทุกคนที่ไปปลงผมเราเขาก็มีน้ำตาแล้วเห็นน้ำตาของเราด้วยมัน moment มันเป็นยังไง
โมเมนต์ตอนนั้นมันตื้นตันมากกว่าแล้วก็บวกกับเสียงร้องไห้ลูกสาวด้วยอะค่ะ เราก็ เหมือนเราก็ รู้สึก มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเจนมากๆอะค่ะแล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆทุกคนไปแล้ว มันเขาเรียกว่าอะไรมันลึกซึ้ง
ใช่
แล้วมันก็ด้วยอารมณ์ตอนนั้นด้วยอะค่ะ
แต่ตอนที่น้องร้องไห้เขาก็เราต้องอธิบายก่อนหน้านี้ไหมว่าแม่บวช
โอ้ยเจนนี่อธิบาย 2-3 เดือนล่วงหน้าแล้วค่ะว่าเดี๋ยวมามีจะตัดผมนะคะเดี๋ยวจะอย่างนี้นะคะน้องก็มามีไม่โกนผมได้ไหมบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันก็ขึ้น คือน้องเข้าใจทุกอย่างยกเว้นแค่เรื่องโกนผม
แต่เจก็รู้สึกว่าอยู่ดีน้องก็ร้องเข้าใจแบบร้องไห้ตรงนั้นน้ำตาลูกเราเป็นยังไง
คือเด็กอะค่ะเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจภาพของการที่ว่าอ่ะสวดมนต์ทำบุญเข้าใจได้แต่แล้วทำไมหม่ามีจะต้องโกนผมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มันยังเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเด็กสมัยนี้แต่เจนอยากทำให้เป็นตัวอย่าง ว่าพระพุทธศาสนาจะได้เข้าถึงแล้วก็สอนเจเนอเรชันนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วถ้าเจนไม่ทำวันนี้เจนไม่รู้ว่าเจนจะ ทำอีกวันไหน
แปลว่าเราก็รู้สึก เมื่อกี้เราบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจพุทธศาสนาแต่อย่างช่วงเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ในเรื่องพุทธศาสนาตรงนี้เราอยากจะบอก
อันนั้นเป็นเรื่องของความบังเอิญ มากกว่า
อ่า
เป็นจังหวะมากกว่าคือจริงๆเจนตั้งใจแล้วที่ดูฤกษ์แล้วว่าจะวันนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้าง
ทุกคนก็ตื้นตันใจ
หลังจากนี้เราจะมีแผนอีกไหมครับหรือว่ายังไง
อันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
กับ14 วันเราเก็บเกี่ยว ธรรมะเก็บเกี่ยว ทุกอย่างมาได้ครบอย่างที่เราตั้งใจ
ถามว่าได้ครบไหมเจนว่าธรรมะมันไม่มีจุดสิ้นสุดอะค่ะ เราสามารถที่จะปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ศึกษาธรรมะได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจน เข้าไปมีประสบการณ์14วันมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่าของการศึกษาธรรมะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ